สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เราจะนำท่านผู้ชม มากราบหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดลานนากันครับ วัดลานนาตั้งอยู่ที่ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เขาว่ากันว่าวัดลานนาแห่งนี้ มีหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ปิดทองที่หัวใจองค์พระแห่งเดียวในประเทศไทย ถึงแม้วัดลานนาจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมากนัก แต่ภายในวัดยังมีหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านละแวกนั้นนิยมเข้ามากราบไหว้ขอพร เพื่อขอสิ่งที่ปรารถนาเมื่อสมดังคำอธิษฐานต่างก็มาทำบุญเพื่อทำนุบำรุงวัดกันอยู่เสมอ ชาวบ้านเชื่อว่าหลวงพ่อใหญ่สามารถปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆได้ ผู้ที่มากราบไหว้ด้วยความศรัทธา จะได้รับการดลบันดาลให้พบเจอกับสิ่งดีๆ และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มีผู้คนมากมายที่มากราบไหว้ขอพร แล้วประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก ทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อใหญ่ขจรขยายออกไป ทำให้ผมไม่พลาดที่จะตามมากราบขอพรหลวงพ่อใหญ่ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัว ผู้ที่มากราบไหว้จะรู้สึกอิ่มเอมใจและมีความสุข บริเวณรอบๆหลวงพ่อใหญ่จะมีบรรยากาศที่สงบเยือกเย็น ทำให้จิตใจสงบ ท่านใดที่ไม่มีเวลาที่จะมากราบหลวงพ่อใหญ่ ผมก็ได้มากราบขอพรเผื่อทุกท่าน มาครับ เรามากราบขอพรหลวงพ่อใหญ่ไปพร้อมกันครับ อิมาหัง พุทธัง มหันตัง วิสุทธัง มหาเตชานุภาวัง ปชายะสุขาวหัง พยันตรายัง กาเลนตัง ทีปทูปะภูเพนะปะถามหะทะเย สุวรรณปะทะปิทาเนนะจะปูเชมิ ตัสสานุภาเวนะเม สุขังขมัง โภคัญจะ โภคัญจะ สัพพยะยันตะลาโย เมนะโหตุ สินชตุ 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 ข้าพเจ้าขอบูชาหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิเดชานุภาพมหาศาล ปราบพยศหมู่มารมลายสิ้น นำความสุขร่มเย็นแก่ปวงชน ให้ข้ามพ้นทุกโศกและโรคภัย ด้วยดอกไม้ธูปเทียน และปิดแผ่นทองที่พระทัยในเบื้องต้น จนถึงพระบาทเป็นที่สุด ด้วยอานุภาพแห่งการบูชานั้น ขอให้ข้าพเจ้าประสบสุขเกษมสันต์ พร้อมทั้งโภคทรัพย์นานับประการ แคล้วคลาดจากภันตรายทั้งปวงด้วยเถิด สำเร็จ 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 ท้ายที่สุดการมากราบและเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล การมากราบไหว้พระพุทธรูปเป็นการสร้างกำลังใจ และความสงบให้กับตนเอง ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ตั้งอยู่กับความไม่ประมาท และชีวิตของเราจะเรียบง่าย มีความสุข นอกจากหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ภายในวัดก็ยังมีรูปหล่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาเข้ามากราบไหว้บูชา อาทิเช่น หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อดำสัมฤทธิ์ผล จากประเทศอินเดีย พระผู้แผ่บารมีรักษาโรคภัย หลวงพ่อสมปรารถนา พระพุทธสิริรัตนมงคล หรือหลวงพ่อสิริ ผมเดินมาหน่อยใกล้ๆกัน คนดูแลวัดบอกว่าหลวงพ่อหนักบุญบารมี ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ให้เราอธิษฐานเรื่องที่เราต้องการว่าจะสำเร็จไหม แต่ห้ามขอนะครับ และไปยกองค์พระ ถ้ายกขึ้นจะสำเร็จ วันนี้มาวัดผมเลยถือโอกาส ถวายสังฆทาน ใครจะมาถวายสังฆทาน ทางวัดก็มีเตรียมไว้ให้ หรือเราจะซื้อมาเองก็ตามสะดวกเราเลยนะครับ หลายๆคนที่มาวัดลานนา อีกจุดประสงค์หนึ่งก็มาเจิมมือเจิมของต่างๆ เป็นความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล ถ้าทำแล้วรู้สึกเชื่อมั่น มั่นใจและสบายใจ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และเดือดร้อนตัวเอง เราก็ทำไปเถอะครับ ทางวัดกำลังก่อสร้าง หลวงพ่อตาหวาน เสริมเสน่ห์การงานรุ่ง ความรักยั่งยืน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างกับทางวัดได้เลยนะครับ ผมก็ไม่พลาดที่จะพาทุกท่านมาชมความสวยงามของ อุโบสถวัดลานนา ผมว่าอุโบสถวัดลานนามีขนาดเล็กสวยงามดีนะครับ วัดลานนาสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2453 จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ทราบนามผู้สร้าง จนกระทั่งเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2505 จึงได้รับพระราชทานวิสงครามสีมา รอบๆตัวอุโบสถมีความกว้าง 120 เมตร ยาว 180 เมตร ได้ผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2513 ภายในอุโบสถเย็นสบาย พระประธานสวยงดงามมากๆ คนดูแลวัดแนะนำให้ผมมาไหว้ศาลด้านหลังวัดติดแม่น้ำ คนดูแลวัดเล่าว่ามีคนมาขอหวย แล้วถูกหวย ก็เลยทำป้ายมาติด แต่ไม่รู้จักชื่อท่าน จึงถามคนดูแลวัด คนดูแลวัดบอกว่าท่านชื่อพ่อปู่ดอนใหญ่ ใครเป็นสายมูเข้าวัดทำบุญ หรือใครเป็นสายเที่ยว ผมว่าวัดลานนา สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ความเชื่อความศรัทธาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เราไม่ควรดูถูกความเชื่อใคร ขอเพียงไม่งมงาย ไม่เดือดร้อนคนอื่น คนรอบข้าง และตัวเองก็พอใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทกันนะครับ และสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ